ตอนเช้าเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าเลยสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวย บนบนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆลูก ค่ะสวยโอ้นะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีแป้น สบายดีป่ะลูกสบายดีไหม แป้นสบายดีเหรอ โอ้ นี่นะครับสวัสดีตอนเช้าด้วยวันนี้ฝนตกนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นนี่เปียกหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้นะครับอากาศก็เย็นมากนะครับ ก็ได้ผูกกับหนูแป้นเราในโรงช้างนะครับในโรงตรงนี้นะครับ หลายวันแล้วนะครับผม ดีฮะดูอากาศสดชื่นมากครับเช้าวันนี้เช้าที่สุดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะครับแต่อากาศก็ยังสดชื่นและเย็นนะครับ ฝนตกนะครับ แป้นสบายดีไหมลูกสบายดีไหม สวัสดีตอนเช้าด้วยลูกนะสวัสดีตอนเช้าจ้า เจอกันตอนเช้าๆนะจ๊ะหนูแป้น แป้นสบายดีนะ โอ้คิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหม หิวยัง หิวแล้วเหรอ มีน้องอ้อยให้น้องเขาหน่อยตอนเช้าๆให้รางวัลหวานๆหน่อยเร็ว โอ้ เอาไป นะ นี่โอ้ดูงาหักเลยนะหักที่ไหนไม่รู้นะครับนี่ สงสัยจะเล่นโซ่ในป่านะครับตอนที่เราผูกในป่า นะอร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ โอ้นะดูอึน้องก็นี่นะตอนกลางคืนก็นอนตรงนี้นะครับผม ก็ยังไม่ได้เก็บอึเลยนะครับสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ที่บรรยากาศวันนี้ก็สดชื่นมากนะครับฝนตกนะครับ นี่ครับ ดูครับ ท้องฟ้าก็ มีแต่ หมอกครับ หมอกขาวๆนะครับอากาศเย็น สบายมากวันนี้หญ้าเราก็ยังมีอยู่นะครับนี่ยังไม่ได้ให้น้องเลยนะครับ มาดูอากาศรอบๆหน่อยนะครับ ท้องฟ้านะครับฝนก็เพิ่ง หยุดตกไปเมื่อกี้นิดนึงนะครับตรงนี้ตกอ่อยๆนะครับผมตกไม่เยอะนะครับผม นี่ดูแป้นเรานะครับดูดิครับ โหวันนี้ไม่เปียกเลยนะครับไม่เปียกน้ำเลยไม่เปียกน้ำฝนเลยนะครับหลบฝน หลบฝนเก่งมากเลยนะลูกนะหนูแป้นนะ โอ้สวัสดีสวยแล้วสวัสดีสวยค่ะ สวัสดี FC เลยค่ะ สบายดีนะคะ หนูแป้นสบายดีไหมลูก สบายดีนะ หิวยายัง หิวยัง โอเค เดี๋ยวพ่อเอายาให้กินนะลูกนะ หนูแป้นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวยาให้น้องกินดีกว่านะครับ นี่นะครับ วันนี้ทั้งฝนตกนะครับ แล้วก็หนาวด้วยนะครับ อากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ เย็นสบาย นี่ฮะ อากาศเย็นนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราเอาหญ้าไปให้น้องกินดีกว่านะครับ น้องจะหิวแล้วนะครับ เช้ามื้อแรกของน้องเลยวันนี้นะครับผม นี่นะครับหนูแป้นเรานะครับ แป้นเราก็สวยนะครับ แป้นคนสวย ฮะ เป็นไงบ้างลูก อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยนะ โอ้โหนะครับ วันนี้ก็หนูแป้นเราไม่ไปไหนแน่นอนเลยนะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับ อยู่ในโรงนะครับ ก็อุ่นนะครับ ไม่โดนฝน ปกติก็จะอยู่นอกโรงครับ อันนี้วันนี้เรามีโรงให้น้องได้อยู่แล้วนะครับผม แป้นชอบอยู่ตรงนี้ไหมลูก ชอบไหม แป้น ชอบไหม ชอบเหรอคะ ฮะ โอ้ชอบ หนูแป้น หนูแป้นหิวแล้วลูก หิวเหรอ หิวน้ำอ้อยเปล่า กินน้ำอ้อยไหม กินเหรออ๋อนี่น้ำอ้อยนะ น้ำอ้อย อ๋อ ขอดูดิครับอ้าปากลูกอ้าปากเดี๋ยวพ่อป้อนให้นะกินหมดเลย กินหมดเลยนะ ขออีกเหรอ ขออีกเหรอคะ หนูแป้นขออีกเหรอลูก ฮะ โอ้หนูแป้นขอนะครับ โอ้ให้อีกแล้ว มีอีกก้อนหนึ่งโอ้อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยนะ กินกับหญ้าอร่อยไหมลูก ฮะ โอ้หวานใช่ไหมลูก โอ้หวานนะครับผม นี่เขาก็จะกินกับหญ้านะครับ อ่ะวันนี้เรามีแค่น้ำอ้อยนะ เดี๋ยววันหลังนะซื้อขนมมาฝากนะลูกนะแป้น เดี๋ยวจะเอาเลตตาซอยมาให้กินด้วยนะ กินนมปังไหมล่ะ กินนมปังไหม กินนะ น้ำส้มก็กินไหม กินนะครับ กินทุกอย่างเลยใช่ไหมลูก ฮะ โอ้กินทุกอย่างนะครับ เอามีก้อนหนึ่งนะ นี่ก้อนสุดท้ายละ ไม่มีเยอะนะครับ นี่บักบนสูงๆลูก โอ้โห รอเลยนะ กินให้อร่อยเลยนะ อ่ะ bye bye แล้วนะ bye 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 FC ลูก bye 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 ค่ะ สวัสดี FC ด้วยค่ะ ฝากติดตามหนูแป้นด้วยนะคะ แป้นอยู่ไหนลูก อยู่ปางช้างแม่สานะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยช่อง Thai Elephant นะครับ บ๊ายบาย FC นะลูก บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะ สวัสดีตอนเช้าเลย สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวย บน บน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ ลูก ค่ะสวย โอ้ นะครับผม นี่ครับ หนูแป้นเรานะครับ น่ารักเหมือนเดิมนะครับ กินก็เก่งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในโรงนะครับผม บรรยากาศก็ฝนตกนะครับ นี่ท้องฟ้านะครับ มืดครึ้มเลยนะครับ อากาศเย็นนะครับ ฝนตกนะครับ นี่ก็มีช้างเชือกหนึ่ง 2,000 นะ นี่นะครับผม บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอีกทีนะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายสวย ขอบคุณ FC ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามดูด้วยค่ะ <laughs> นี่นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาตั้งแต่เช้า ทุกวันอยู่แล้ว เราก็ต้องมาตรงเช้าอยู่แล้ว เป็นควาญนะครับ มาเก็บอึช้าง มาให้หญ้าเขากินช่วงเช้าแบบนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ นี่หนูแป้นเรานะ บ๊ายบายแป้น บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้าคนสวย บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะ